<gasps> วันที่ 2 ของการตื่นมาส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ ง่วงมากเหมือนเดิม ปกติสองพี่น้องเนี่ยจะตื่นสายกันมากเลยค่ะ 8-9 โมง พอน้องเข้าโรงเรียนนะคะ ก็ต้องตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า 2 วันแล้วก็ยังไม่ชินสักทีนะคะ ยังง่วงมากเหมือนเดิม ก็ง่วงทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละค่ะ <laughs> และวันนี้พวกเราก็มาในธีมฮาโลวีน จะถ่ายรูปทั้งทีเนี่ยก็ใช้ขนมหลอกล่อกันไปเยอะเลยค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปส่งน้องเข้าโรงเรียนกัน นี่ก็ยังแอบคิดอยู่ในใจเลยนะคะ ว่าทำไมลูกเราเก่งจัง มาโรงเรียน 2 วันแล้วนะคะ ไม่ร้องไห้เลย และวันนี้เด็กๆที่โรงเรียนก็แต่งตัวกันได้น่ารักมากๆเลย อยากให้คิงโจเป็นคนจังเลยอ่ะ จะได้พามาโรงเรียนด้วยกัน ส่งลูกเข้าเรียนเสร็จแล้วก็มาที่ร้านกันต่อ วันนี้เซ็ตครีมคิงโจเข้าเพิ่มอีกแล้ว 10,000 ชิ้น ก็เซตนี้เลยค่ะที่ขายดีที่สุดในร้านเลย เป็นเซตกู้ฝ้าหน้าขาวใส แม่ๆคนไหนรักษาฝ้าที่ไหนก็ไม่หายต้องมาลองเซตนี้ค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลย เช็คของเสร็จแล้วก็มาแวะร้านไก่ย่างหน้าออฟฟิศ ร้านนี้เป็นร้านโปรดพี่คิงโจเลยนะคะ ชอบกินตูดไก่แล้วก็ตับย่าง เจอน้องหมาจรเดินมาหาก็เลยแบ่งไก่ป้อนไปด้วย เสร็จแล้วก็ลูบหัวน้องไปหลายทีเลยค่ะ เติมพลังใจให้กัน ฝนเชื่อเลยนะคะว่าน้องหมาจรทุกตัวนี่อยากได้ความรัก อยากมีบ้านที่อบอุ่น อยากมี safe zone และก็อยากมีคนดูแลให้ได้อิ่มท้องทุกมื้อ ภาวนาขอให้หนูโชคดีไม่ต้องเจอคนใจร้ายมารังแก แล้วก็ขอให้ได้เจอคนใจดีจะได้อิ่มท้องทุกวันนะ